เรื่องราวร้อนแรงเมื่อสมาชิกวุฒิสภาสำรอง สวสำรอง นำโดยพลตำรวจโทคำรบปัญญาแก้วเดินทางไปให้กำลังใจคุณนันทนานันทวโรภาสสมาชิกวุฒิสภา สว หลังจากที่วุฒิสภาส่วนใหญ่ลงมติว่าเธอมีความผิดทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงและส่งเรื่องต่อไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที สวสำรองได้แสดงความห่วงใยและให้กำลังใจคุณนันทนาด้วยการมอบดอกไม้ ให้หลังจากที่วุฒิสภาได้ลงมติเกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมของเธอ พลตำรวจโทคำรบได้กล่าวว่าสวสำรองหลายท่านรับทราบถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนันทนาและมองว่าไม่ถูกต้องนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าคุณนันทนาได้ต่อสู้เพื่อความถูกต้องมาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเปิดโปงการฮั้วกันในหมู่สวแต่คุณนันทนากลับไม่มีโอกาสได้ชี้แจงในสภาเลยซึ่งอาจส่งผลเสียต่อตัวเธอเอง แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือคุณนันทนาได้ออกมาเปิดเผยว่าเธอถูกกล่าวหาในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการกล่าวถึงอาชีพของสวท่านหนึ่งซึ่งนำไปสู่การร้องเรียนเรื่องจริยธรรมและการลงมติว่ามีความผิดอย่างร้ายแรง คุณนันทนากล่าวขอบคุณสวสำรองที่มาให้กำลังใจ และยืนยันว่าจะต่อสู้ต่อไปเพื่อให้สวที่เข้ามาอย่างถูกต้องและบริสุทธิ์ยุติธรรมได้มีโอกาสขึ้นมาดำรงตำแหน่งเธอเชื่อมั่นว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้นและประชาชนจะได้ตัวแทนสวที่พวกเขาต้องการอย่างแท้จริง และนี่คือจุดที่น่าคิดการลงมติในครั้งนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ได้พิจารณาจากหลักเหตุผลและหลักการที่ถูกต้องไม่มีความยุติธรรมและไม่ได้มองเห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้คุณเห็นด้วยหรือไม่กับการกระทำของวุฒิสภาคุณคิดว่าความยุติธรรมได้รับการปฏิบัติอย่างเหมาะสมแล้วหรือไม่มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย